เอ็นดูแม่หมิวนะคะ <laughs> วันนี้น้ำมดมารับแม่หมิวเอง ตอนนี้นะคะเพิ่ง ทำงานเสร็จ กลับบ้านกัน
กลับบ้านไปหาอ้วนกันนะ
ไม่รู้เด็กๆจะปวดหูตาคุณยายแค่ไหนนะคะ
เหนื่อยจุงเบย
ไป Let's go เอ็นดูคุณแม่ แวะซื้อผลไม้ไปฝากลูกๆหลานๆนะคะ รู้ว่าเด็กๆชอบ โดยเฉพาะเด็กชายมะขาม
นี่ได้แล้วผลไม้ของเด็กๆโดยเฉพาะพี่มะขามผู้โปรดปรานผลไม้ของแม่กุ้งแอปเปิ้ลด้วยฮะ
โอ้โห
ชอบมาก
ซื้อเหมือนจะให้กินทั้งปี
<laughs> คุณตาคุณยายด้วยพี่มาร์คพี่เมฆก็กินไง
แต่คาดว่า
เสร็จพี่มะขามก่อนป่ะเนี่ย
มันแน่อยู่แล้วครับ
โอ้ยมันแน่อยู่แล้วใช่ไหม
มันแน่อยู่แล้วไปกลับบ้านหาเด็กๆกัน
บ้านกัน อุ้ย เฮ้ย เอ้ย
เอ็นดู
เอ็นดู
สงสัยดักรอแก้แม่กันนะ
ดักรอเงี้ย ดักรอเงี้ยแม่กันนะจริงๆด้วยเด้อ
นางมารอหน้าประตูรั้วแล้วว่านางรู้ได้ยังไง
โอ้ย นางรู้นางรู้ นั่นไงนั่นไง มีเด็กรอ มีเด็ก มีเด็กดักรอ เด็กดักรอจะแง้มแม่หรือเปล่านะอุ้ย
ทิ้งพี่ดี
ทิ้งพี่ดีนักนะนะก็ทิ้ง
จะแง้ม
นะทิ้ง
จะแง้มไม่เข็ดเลย
แม่ไปทำงานปกตินะทิ้ง อะไรฮะอะไรฮะพี่โอ้ แม่ แม่ไปไหนมา แม่กับน้าไปไหนมา หายไปไหนมา2 วันมาให้พี่แง้มซะดีๆใช่ไหมนั่นไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่เข้าไปแม่เข้าไปไงเดี๋ยวแม่เข้าไปโอ้แม่เข้าไป พี่คิดถึงพี่คิดถึงพี่คิดถึง พี่คิดถึงพี่คิดถึงพี่คิดถึง พี่จะแง้ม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 ให้ได้เลย โอ้คิดถึงแหละแม่ก็คิดถึงขามนะโอ้แม่คิดถึงแม่คิดถึงแม่คิดถึงโอ้เอาให้ได้เลย จะบอกพี่มาร์คเปิดประตูให้แม่ดิ ใช่ไหม จะบอกพี่มาร์คเปิดประตูให้แม่ใช่ไหม เดี๋ยวรอนะก่อนลูกรอนะแป๊บนึงนะ รู้ไหมวันนี้แม่ซื้ออะไรมาฝากมะขาม แม่ซื้อผลไม้ มาแล้วน้าก็มาแล้วโอ้ยทักทายน้าก่อนอุ้ยทักทายน้าก่อนนะน้าหนีพี่ไปไหนมา2 วันฮะ
ห้ามกัดห้าม
น้าไปนอนไหนมา
กัดห้าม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 กัด
ฮะ น้าไปนอนไหนมา
กัดนะห้ามกัดนะ คิดถึงไหมอุ้ยคิดถึงไหมคิดถึงไหมคิดถึงไหมโอ้
คิดถึงก็รักกันแหละดูออกโอ
โอ้โอ้โอ้
้ยขามรักนะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ค่ะคิดถึงโอ้
แล้วบ่นแล้วสิว่าทิ้งไปอ่ะ
<laughs> ทิ้งพี่ทำไมทิ้งพี่ทำไม โอ้ย
เป็นยังไงบ้างพี่มาน้องดื้อไหม
น้องดื้อไหมวันเนี้ย มาแล้วพี่เมฆก็มาแล้ว
น้องดื้อไหมคะ
นี่นางจะออกมาหาเราเนี่ย ไปทำไงดี
ไปเข้าบ้าน
เข้าบ้านนะเดี๋ยวแม่เข้าไปหาลูกแป๊บนึงนะเอาของเข้าก่อน โอ้โหจะเปิดเองแล้วนะ พี่เมฆน้องดื้อไหม ดื้อไหม โอ้โห โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วเห็นไหมโอ้โหใครซื้ออะไรมาฝากขามเยอะแยะเลยน่ะ
อุ๊ย ของใครนะ
ของใครของใคร ขามรออยู่นะ รีบเข้าเลยนะขามรออยู่
ไป
พี่จะเอาใครนะ <laughs> พี่เอาแม่ไม่ได้ เอาแล้วนี่ค่ะแม่ที่ดูผลไม้ลูกโอ้โห
ใครบอกถามไหม
โอ้โห
ถามต้องเอาอะไร
เอาอะไรโอ้ขามเอาแอปเปิ้ลเอาไม่ใช่เงาะของโปรดเห็นแล้ว
ถามเอาเงาะ ถามเอาเงาะ
เงาะของเดี๋ยวเราใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเนี่ยแม่ปอกให้แม่ปอกให้เอาอะไรขามเอาอะไร
นี่ช่วยกันลูกแก้วช่วยกัน
ของโปรดกล้วยกล้วยโอ้ย
ช่วยหน่อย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 
โอ้ขามโอ้ยนะ
ตายละตายละตายละ โอ้จะล่วงละจะล่วงละ
นางรู้นางรู้นางชอบอันนี้นางชอบอันนี้โอ้ย โอ้ย เงาะกระจายเนี่ยของโปรดจริงเห็นไหมเนี่ย
ไม่รู้จะเอาไหนดีข้ามสามอันเลย
ไม่รู้จะเอาไหนโอ้ ข้าม3ลูกเลยแล้วกันไปแล้วเอาไปแล้ว โอ้ยเอาไปแล้ว เอาถุงมาใส่หน่อย โอ้โหมาแม่ปอกให้มาปอกโอ้โห เอาไหนโอ้ข้ามมา3ลูกเลยค่ะ <laughs> ข้ามมา3ลูกเลยค่ะท่านผู้ชมโอ้รู้แล้วแม่ปอกให้กินไง แม่รู้ว่าขามชอบเงาะตาบอก เยอะด้วย ยืนงงในดงเงาะน่ะเด้อ <laughs> ไม่รู้จะเอาลูกไหนดีแม่มดดูดิดูนางดิ <laughs> นางตื่นเต้นมากนางตื่นเต้นมากอ่ะ นางได้เงาะนางตื่นเต้นมากดูดิ
บอกให้
วิ่งวิ่งนุ่นวิ่งไปเอาอ่ะเฮ้ย
ใช่ไหม
นุ่นนางวิ่งไป เลิงล่าในดงเงาะมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะบอกให้นะ
นะบอกให้อะไรนะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆนั่ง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 ขามคอย อุ้ยเอาจริงชอบ
โอ้โหเอ็นดูหลานชอบชอบเหลือเกินเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เงาะ
สาม
มันหวานลูกกินลูกเดียวก็พอมั้งลูก
ชอบไม่ชอบอ่ะอมทีเดียวสามลูกเอ็นดูมาก
ชอบอะไรไม่ชอบ จริงเอ็นดูมากดูข้ามมา3เลยเริงล่ามาของฉันของฉันอะไรเงี้ย โอ
สิ่งที่ถามชอบ
้ เนี่ยค่ะวันนี้เลิกแง้มแม่ชั่วคราวนะคะเพราะว่าได้ของโปรด ได้ของโปรดนะคะทุกคน
โอ้โห
ไม่แง้มเลยอ่ะไม่โดนแง้มอ่ะเข้าบ้านไม่โดนแง้มอ่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าต้องเอาของโปรดนางมาล่อ ไหนไม่เจอกัน2 วันนะดูดิ พวงพวง สั่งเป็นพวงเลยไปแล้วไปแล้ว นะของขามของขามหมดนั่นแหละ
แม่เป่าให้ค่ะ
เอามาแม่ปอกให้แม่ปอกให้โอ้มาปอกให้มานี่มานี่แม่ปอกให้มา แม่ปอกให้ค่ะมาเอามานะแม่ปอกให้โอ้ยคนเก่งมาเร็ว เฮ้ยเนี่ยน้องไปแล้วน้องหวงน้องหวงเอานะของน้องไปทำไมขามบอก ของขามหมดแล้วลูก <laughs> โอ้โห <laughs> ช่วยนะเก็บนะนั่นเอานะช่วย หวงมีความหวง อ๋อแกะให้น้องหน่อย นะแม่แกะให้มาแม่รู้ว่าขามชอบหนูจะกินเปลือกมันไม่ได้ลูกมาให้แม่ปอกให้กินมา แม่รู้อุ้ย <laughs> แม่ปอกให้มาปอกเอ้ยแม่ขำดีใจ <laughs> ขำได้เงาะแล้วขำดีใจ เขาหูลู่เนาะ นั่งเรียบร้อยเลยนั่งเรียบร้อยเลยดูดิดู หนูดูลูกดูลูก เอา
อันนี้
อันนี้นี่นะปอกให้นะปอกให้
อยู่ไหนล่ะ นี่อ่ะปอกให้แล้วนี่
มาลูกนี้ไม่เอา
อ๋ออยากกินด้วยตัวเอง
เดี๋ยวแกะด้วยตัวเองนะแกะได้เด้อ ธรรมดาที่ไหน
อ่ะ
พอแล้วพอแล้วลูกมันหวานหวานเกินแล้วกินหวานไม่ดีนะนี่ ว่าแล้วเอาไว้ ถุงใกล้ๆกันแอปเปิลกับเงาะนางเลือกเงาะ
นางชอบเงาะชอบเงาะ
ชอบเงาะ
กล้วยหมดดิ กล้วยหมด ห่างแก
ส่วนพี่เมฆชอบอะไรพี่เมฆพี่มาร์คชอบอะไรครับ
ชอบ
ชอบกล้วยนะโอ้ยชอบกล้วยนะ พี่ขามอ่ะกินกล้วยได้3 คำก็วางละ อร่อยไหมพี่ มันแซ่บแม่มันแซ่บ มันแซ่บมากๆเลยขามชอบ ขามชอบมากเลยแม่มันแซ่บ นะไปเอาอะไรมาให้ขามอีก ขามมองอยู่ ที่น้าแกะไว้ให้นี่ไม่ชอบเนาะหนูชอบแทะเอง พ่อหูลูกไม่แง้มแม่เลยวันนี้ โอ้นี่ไงลูก โอ้หวง แกะ เดี๋ยวแม่แกะให้นะ แม่มดที่วางไว้ให้อ่ะคือแกะกินเองได้หมดแล้วอ่ะ อ่ะแม่แกะให้ มันแซ่บ มันแซ่บจริงๆเลยมันแซ่บจีๆเลยแม่ โอ้ยห่วงอ่ะ ห่วงห่วง ห่วง <laughs> วิถีหมาอ้วน วิถีหมาอ้วนฮะ โอ้นะไม่สนใจหลานเลยนะดูดิ หลานก็ไม่สนใจนะเลย
ปล่อยให้หลานกินให้เต็มที่ก่อน น้าเก็บของก่อน
นะเก็บของกันนะ หมดแล้วนะหมดแล้ว นะหมดแล้ว นู่นแม่เห็นอีกลูกหนึ่งนี่แม่เห็นอีกลูกหนึ่งนู่นนู่นนู่น นี่นะฮะอีกลูกหนึ่งอยู่นี่ฮะพี่ขามอาจจะมองไม่เห็นฮะ อาจีอาจี มาเดี๋ยวแม่แกะให้แม่แกะให้ไงแม่แกะให้แม่แกะให้ แม่แกะให้โอ้แกะเองแกะเก่ง เอาแกะเก่งเอาแกะเก่ง ไปแล้วได้ละ <laughs> ตัวอ้วน ตัวอ้วนคายเม็ดเป็นด้วยนะฮะตัวอ้วนคายเม็ดเป็นด้วย
พี่มาขอลองพิสูจน์ว่าขามจะเรียกอะไร
พี่มาร์คขอลองพิสูจน์ว่าขามจะเลือกอะไร ขามเลือกเงาะ
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ